ผมนายอำนวยหลักศิลป์ผู้จัดการงานเข็มเจาะบริษัท CAEC Construction CAEC Group ดำเนินธุรกิจด้านเครื่องจักรและงานก่อสร้างงานเสาเข็มเจาะมากกว่า 10 ปี เรามีความพร้อมด้านเครื่องจักรและบุคลากรที่มีความชำนาญที่ได้รับใบรับรองจากหน่วยงานของรัฐและเอกชน เรามีบุคลากรทีมงานก่อสร้างขนาดใหญ่เรามีความเชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการโครงการอย่างมืออาชีพเพื่อรองรับกับอุตสาหกรรมก่อสร้างที่กำลังจะเข้ามาในหลายรูปแบบ ผลงานที่กำลังดำเนินงานอยู่ณตอนนี้รถไฟความเร็วสูงไทยจีนช่วงเขาบันไดม้าลำตะคองเข็มที่ดำเนินการเจาะอยู่ตอนนี้ 400 ถึง 500 ต้น โครงการที่ 2 ที่กำลังดำเนินการเจาะอยู่มอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมาตอนที่ 21 เข็มทั้งหมด อยู่ประมาณ 400 ต้นเป็นการเจาะหินประมาณ 80% เรามีความพร้อมด้านเครื่องจักรกลหนักที่นำเข้าจากประเทศจีนแบรนด์ XCMG เพื่อมาใช้กับงานเสาเข็มเจาะโดยเฉพาะทุกรุ่นทุกขนาดเพื่อให้เหมาะสมกับหน้างานของลูกค้า อุปกรณ์ที่จะใช้ในการเจาะหินเรามีทุกไซส์ทุกขนาดเพียงพอต่อการใช้งานเรามีถังไซโลในการเก็บเบโทไนท์ที่มีมาตรฐานเพียงพอต่อการใช้งาน1 เดือนเราสามารถเจาะเสาเข็มได้มากกว่า 25 ต้นต่อเครื่องจักร1ชุด ต่อไปเราจะพาไปทำความรู้จักกับทีมงานเข็มเจาะบริษัท CAEC Construction คุณกำลังมองหาผู้ประกอบการก่อสร้างผู้เชี่ยวชาญด้านการเจาะเสาเข็ม มองหาบริษัท CAEC Construction ที่มีเครื่องจักรมีความพร้อมทั้งบุคลากร การเจาะดินเจาะหิน เรามีความชำนาญพร้อมที่จะพัฒนางานก่อสร้างอย่างยั่งยืน